สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2 นะครับ แล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับผม วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะครับ ไม่ได้เจอหน้ากันนานมากแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กรีดนะฮะ เพิ่งมาได้กรีดเมื่อคืนนี้นะฮะ เนี่ยฮะ สวนผมเองนะครับ ที่ว่าสวนนากำนะครับเนี่ย ถ้วยก็ประมาณนี้ฮะ ถ้วยนี้น่าจะประมาณถ้วย 1.5 ลิตรนะฮะ ดูสภาพต้นยางนะครับ คือนัยยะของสวนผมสวนนากำเนี่ยคือนัยยะสวนที่ทรุดโทรมแล้วกลับมากรีดได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ สวนที่ดีแล้วมันจะดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใช้น้ำหมักสูตร 2 และดินหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น ดูผิวพรรณนะครับของเขาเนี่ย ดูใกล้ๆนะฮะ แผลที่กรีดบาดกรีดอะไรไปมันจะนูนไวมากนะครับ สร้างเนื้อไม้ได้ไวนะฮะ ทาดินหมักไปครั้งเดียวเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กรีดก็เกรงใจที่จะไหว้วานนากำให้ทานะครับ ทาไปครั้งเดียวครับ นานมากแล้ว ทาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วมั้งครับ ทาไปมันก็จะสร้างแผลปิดได้รวดเร็วมากนะครับ เห็นไหมฮะ ให้ดูใกล้ๆนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็กรีดเมื่อคืนนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูรอบต้นนะฮะ จะให้ดูแถวนี้ยาวๆเลยนะครับ ทั้งแถว ดูสภาพต้นยางนะครับ ทรุดโทรมนะฮะ ก็ธรรมดายาง 21 ปี การกรีดคนเก่าคนแก่ก็ การใช้ยาเร่งอย่างหนัก มันก็ทำให้แบบยางเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ปีก่อนโน้นก็โดนยาเร่งมันหนักมาก อันนี้พูดถึงเท้าความนะครับ มันก็ธรรมดานะ ผ่านไปแล้ว แต่เป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่เข้ามาดูใหม่ว่า ยางที่ใช้ยาเร่งมาเยอะๆ มันก็จะน้ำยางมันเหือดแห้ง ยาเร่งก็เหมือนยาโดปครับ ใช้แต่ยาเร่งแล้วไม่เคยใช้ปุ๋ยมันก็หนักเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใช้ปุ๋ยด้วยใช้ยาเร่งด้วย อันนั้นก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ ก็แล้วสุดแท้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้าใช้ยาเร่งเนี่ยแน่นอนยาเร่งมันไม่ได้ช่วยผลิตยางพารานะครับ มันมีแต่ดูดเลือด ถ้าเป็นคนก็คือยาโดป กินแล้วก็มีกำลัง หมดฤทธิ์ยาก็หมดแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นเนี่ยมันก็เหมือนกับวิตามินเหมือนนมเปรี้ยวนะครับ ไม่ใช่อาหารหลักนะครับ ถ้าเป็นคนนะฮะ ย้ำตลอดเลยนะครับ น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้น หรือดินหมักอาจารย์ต้นเนี่ย เปรียบเสมือนนมเปรี้ยวหรือวิตามินรวมเท่านั้นนะครับสำหรับคน ยังไงพืชหรือยางพาราเราเนี่ยยังไงก็ต้องการอาหารหลักนะครับ อาหารหลักของพืชหรือยางพาราก็คือ ปุ๋ยเคมีนะฮะ ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วพอดีคิดถึงย้อนมี FC ท่านหนึ่งใน YouTube ถามมานะครับว่า ทำไมต้องใช้ปุ๋ยเคมี เพราะว่าพืชต้องการธาตุรอง 14 ธาตุ ตอบตรงนี้เลยนะครับว่า ใช่ครับพูดถูกครับว่าธาตุรอง 14 ธาตุนั้นต้องการแน่นอนครับ อาจจะ 18 20 ธาตุอะไรก็ว่าไปเราไม่รู้หรอกครับ จุลธาตุอาจจะเยอะกว่าที่เราคิดก็ได้ แต่ไอ้จุลธาตุหรือธาตุรอง มันมาจากอินทรีย์วัตถุฮะ ที่มันย่อยสลายแล้วก็จุลินทรีย์ไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะฮะ อินทรีย์วัตถุก็มาจากนี่แหละ ขี้วัวขี้ไก่ ของเราเนี่ยแหละฮะ เนี่ยฮะ ก็เนี่ยครับมันก็ต้อง ปุ๋ยเคมีมันจำเป็นอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการน้ำยางใส่แค่จุลธาตุก็ได้นะครับ หรือว่าใส่แค่ขี้วัวอย่างเดียวก็ได้ แล้วไม่ต้องฉีดน้ำหมักก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการน้ำยางเขาใช่ไหมครับ มันยังไงก็ต้อง กินข้าวอะครับ ข้าวของพืชก็คือปุ๋ยเคมีนะครับ เราไม่กินข้าวมีแรงไหมไม่มีฮะ แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็อาจจะเปรียบเหมือนเนื้อสัตว์นะฮะ เรากินแต่ข้าว เราไม่กินเนื้อสัตว์ หรือปุ๋ยเคมีเงี้ยเรามีแรงทำงานไหม มันไม่มีแรงหรอกครับ กินแต่คาร์โบไฮเดรต พืชก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยหนึ่งมีดนะครับในถ้วยก็ยางทรุดโทรมมันไม่ได้กรีดฮะเดี๋ยวถ้าได้กรีดเรื่อยๆจะรีวิวให้ดูเนี่ยที่ปูดอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ ที่ปูดอย่างเงี้ยคือดีเพราะว่ามัน ได้น้ำหมักแล้วก็ธาตุอาหารที่เราพ่นไปก่อนหน้านี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะแผลปิดไวนะฮะใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะ ยังไงก็สำคัญนะครับ ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็เหมือน ปุ๋ยคอกบวกกับปุ๋ยเคมีนั่นแหละครับไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรหรอกครับ แล้วเราจะประหยัดต้นทุนเราก็เอาปุ๋ยคอกมาผสมปุ๋ยเคมีมาหว่านก็ได้นะครับไม่ได้ยากก็เป็นอินทรีย์เคมีแล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินนะฮะดูนะฮะสภาพยางอย่างนี้มันก็ได้นะครับถ้าใคร สวนยางที่มันทรุดโทรมก็คิดถึงน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู เกือบทั้งแถวเลยนะครับ ยุงโคตรเยอะเลย ตอนนี้ หลายๆสวนมันก็จะมีเหตุการณ์เงี้ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กฮะ เห็นไหมมันหล่น เม็ดมันหล่นนะหล่นเริ่มหล่นถ้าเม็ดอันนี้มันหล่นหมดนะยางก็จะออกเยอะนะครับอันนี้พูดถึงถ้าเราบำรุงดีแล้วนะครับ แล้วก็มาตอบคำถาม FC ว่าทำไม อาจารย์ต้นครับ ใช้น้ำหมักของอาจารย์ต้นลดน้ำยางออกเยอะหมายถึงว่าเต็มท่อกรีดไปเต็มท่อน้ำยางเนี้ย แต่ทำไมมันหยุด ไหลไวจังโอ้ดีครับอย่างนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับ เต็มท่อนะดี เพราะถ้าไม่เต็มท่อเนี่ยอาการจะเป็นหน้าแห้งหน้าตายไปได้ คือไหลเต็มท่อคือท่อน้ำยางเยอะ ผมจะถามทุกครั้งนะครับ ท่อน้ำยางเยอะไหมใช้น้ำหมักอาจารย์ต้นถ้าท่อน้ำยางเยอะอะมาถูกทางแล้วครับ แต่ครั้นี้จะไหลนานไม่นานย้อนกลับไปที่คำพูดเมื่อกี้นี่คือ เราให้อาหารหลักเขาหรือยังครับ อาหารหลักเขาก็คืออะไรปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอก นะครับ ก็คืออาหารหลักอ่ะมันจะทำให้ ไหลนานขึ้น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้ต้องให้ปุ๋ยเคมีครับ ย้ำตลอดอ่ะต้องมีปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีเปลี่ยนชื่อเป็นปุ๋ยธาตุอาหารหลักก็ได้ครับเดี๋ยวคนกลัวว่าเป็นสารเคมี นะครับแล้วปุ๋ยคอกก็พวกนี้มันจะสร้างธาตุอาหารรองให้เรานะครับพูดง่ายๆก็ เดี๋ยวมันก็จุลินทรีย์เนี่ยพ่นน้ำหมักไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แล้วก็ไปกัดกินก็เกิดธาตุอาหารรองครับเพราะว่าในเศษซากพืชซากสัตว์หรือปุ๋ยคอกเนี่ย มันก็มาจากจุลธาตุอะแล้วก็แตกตัวไปในดิน จุลินทรีย์ย่อยไปก็อยากเป็นธาตุอะไรที่มีเยอะแยะก็ประมาณนั้นนะครับก็สร้างขึ้นมาเป็นธาตุอาหารรองให้พืชหรือต้นยางเรานะครับดูสภาพต้นยางผมนะครับเนี่ย สภาพอย่างนี้มันไม่ควรจะมีน้ำยางนะครับ คิดดูว่า ถ้าเกิดว่ายางท่าน โคตรดีอ่ะมันจะดี มากเลยครับถ้าใช้น้ำหมักสูตร2ของจานต้น มันก็เหมือนกับ มันต้องใช้ควบคู่กับปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็ปุ๋ยคอกด้วยครับ มันถ้าไม่ใช้มันก็ได้แต่เดี๋ยวมีปัญหานะครับ ยินกับยางครับ น้ำหมักมันก็ตัวเพิ่มจุลินทรีย์ในดินอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะสู่สภาพสิครับ สภาพแต่ละต้นมันไม่ควรจะมี น้ำยางได้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะปิดนะครับปีนี้ มันเป็นเปลือกสองแล้วก็มันก็ย่อมบาดบ้างนะครับแต่เราก็ทำใจนะครับมัน ยางอายุมากแล้วก็โดนยาเร่งนะฮะเมื่อ2 ปีที่แล้ว ปีนี้ก็โอเคนะขนาดนี้กับมีดเดียวนะครับ เนี่ย เพิ่งได้กรีดนะครับเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ก็พักไปนานมากฝนถล่มนะฮะเดี๋ยวก็จะมาอีกมั้ง 2-3 วัน ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็กรีดไป กรีดไปพักไป ดูแผลกรีดได้นะครับ ก็แห้งไปยาวเลยฮะเนี่ย มีดเดียวครับนี่เนี่ย ดูสภาพแต่ละต้นน่ะดูแถวโน้นก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ทุกต้นนะฮะ สภาพปางตายนะครับ ก็คิดแบบเป็นตรรกะครับทำไมยางอาจารย์ต้นสภาพอย่างนี้ทำไม มีน้ำยางได้นะครับให้คิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วถ้ายางดีอยู่แล้วมันจะไปไหนเสียนะครับถ้ายางดีอยู่แล้วถ้าเราบำรุงใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นทาดินหมักอาจารย์ต้นเข้าไป มันจะไปเหลืออะไรครับมันก็สุดยอดด้วยประการชนิดแหละครับ เนี่ยฮะ ให้ดูใกล้ๆ นะครับผม ดูไม่ได้เลยนะครับ แต่ละต้น เนี่ยแก่นไม้นะครับผม อันนี้ก็แก่นไม้นะครับ เนี่ยแก่นไม้ มันก็ยังมีน้ำยางให้นะครับ โอ้ หายากนะครับ คือจริงๆ มันควรจะโค่นไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้แกกรีดสองเลย เนี่ยต้นไหนที่พอมีแกก็กรีดสองไป นี่ฟางนะครับ ฟางมันเหลือก็เอามาคลุมโคนไปเลย ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก คือเสียงป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กนี่คือ เสียงมัน ลูกมันหล่นแล้วนะครับ ถ้าลูกหล่นนี่ก็น้ำยางก็จะเพิ่มอีกเท่าตัวนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะหล่นหมดแล้วนะ ได้ยินเสียงไหมครับ ก๊อก ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กนะฮะ ภาพอาจจะไม่เห็นแต่หล่นเรื่อยนะครับ หล่นตลอดนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย ลูกมันหล่นเพียบเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ